ดูผลงานของพี่สาวนะคะ ของคุณป้านะคะ ผักที่แกปลูกนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ แต่ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ขึ้นห่างๆนะคะ มาดูนะคะ อันนี้แปลงแรกนะคะ ร่องแรกก็เป็นกวางตุ้งนะคะกำลังขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมนะคะนี่กระเทียมก็ปลูกขึ้นแล้วนะคะ กระเทียมนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะแกปลูกไว้กินเอง อันนี้ก็คือเป็นผักชีฝรั่งนะคะ นี่เต็มไปหมดนี่คือเป็นผักชีฝรั่งนะคะเนี่ยทั้งข้างนอกข้างในเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นถั่วพูนะคะ ถั่วพูที่แก่แล้วนะคะ เอาเม็ดเขาไปปลูกได้เลยนะคะนี่เยอะแยะเลยไม่ต้องซื้อนะคะ เม็ดถั่วพูนี่เยอะมากเลย นี่ข้างในก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน เป็นผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้กินเอง เหลือก็เราก็จำหน่ายได้เลยนะคะ เหลือก็เราก็จำหน่ายให้กับพี่น้องนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ส่วนมากก็จะแบ่งปันกันกินนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะคือจะเป็นปลูกซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็ดูลักษณะว่าต้นเขาก็ไม่ค่อยโตเร็วนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ปลูกทุกปีเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายอย่างละนิดละหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ ผักชีใบเล็กนะคะชีลาว อันนี้ก็เป็นต้นถั่วพูนะคะ ที่มันขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะคะนี่กำลังออกนี่อย่างสวยงามนะคะ ทุกคนนี่ปลูกแบบพอเพียงนะคะ ปลูกไว้กินเอง เหลือเราก็แบ่งปันแล้วก็จำหน่ายได้เลย อันนี้ก็เป็นนะคะนี่เป็นใบโหระพานะคะก็ไม่เยอะนะคะ ปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ พอได้เก็บใส่แกงใส่ทำกับข้าวเองนะคะ ดูมุมนู้นนะคะ มุมนู้นก็เป็นผักชีฝรั่งนะคะ มันขึ้นไปทั่วเลยนะคะ เม็ดมันไปทางไหนนะคะ เม็ดไปทางไหนนะคะ มันก็จะงอกตรงนั้นเลยนี่ อันนี้ก็เป็นถั่วอ้าวไม่ใช่ อันนี้เป็น กวางตุ้งนะคะ เป็นกวางตุ้ง โอ้ยไม่ใช่กวางตุ้งนี่มันคืออะไรเนาะโอ้ผักกาดขาวนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาว นี่ค่ะ อันนี้ก็โหระพานะคะโหระพามีนิดหน่อยนะคะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อย นี่ค่ะ หอม เด็ดโหระพามาดมนะคะ หอม <laughs> อยากกินอ่อมนะคะ โหระพาใส่อ่อมอ่อมเนื้อนะคะ จะอร่อยนะคะ อันนี้ก็แดดส่องมาช่วงเช้านะคะ ช่วงประมาณ8 โมงนะคะ นี่ <laughs> ถั่วพูมีสองลูกนะคะนี่ จะถือโอกาสเก็บเลยนะคะ นี่ มีอยู่สองลูกสองหน่วยนะคะ เพราะว่า ต้นแก่เขาก็เริ่มโละออก เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนี้ พอมีฝนลงมาอีกเขาจะขึ้นมานะคะดูนะคะ ถั่วฟูถั่วพูเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ ปลูกแค่นี้ก็ได้กินแล้วนะคะ แถมได้แบ่งปันแล้วก็ได้จำหน่ายเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเราปลูกไว้แค่พอได้กินนะคะ เราไม่หวังที่จะจำหน่ายนะคะ ถ้าเราจำหน่ายเราจะปลูกไม่ปลูกแค่นี้นะคะ จะปลูกเยอะกว่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอ จบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะ พามาชมสวนผัก สวนผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ